มาเด้อจ้ากินตำบักหุ่ง ส้มตำยั่วๆเผ็ดๆค่ะแม่เจสุกินได้บ่น้อบัดนี้ แดงจะวาย ที่เหมือนกันน่ะย่ายเผ็ดคักบ่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแซ่บๆจ้าตำบักหุ่งใส่ปูดอง ปลาแดกนัวๆเลิศ ท้องไส้บ่เหมาะกับการกินเผ็ดเด้อค่ะ เพราะว่ากินแล้วกรดไหลย้อนขึ้นแต่ว่าก็อยาก อืม คิดอยาก เลิศ ปิ้งปลารสแซ่บบ่ยาย
แซ่บมัน
มาขอชิมเอา ในฐานะข้อยแบบพอ ดูดาวๆอยู่
กูละว่ามันสิบ่กินเนาะ มันกินนิดเดียว นี่ยังถือกะสิตายแล้วล่ะว่าน้ำบ่ถึงมัน แซ่บบ่ กินเบิด
เลิศ ตำบักหุ่งบ่เผ็ดบ่แซ่บอีหลียาย
มึงโทษที่ตำบักหุ่งติว่าไง กูว่ามึงเว้านำไป
ตำบักหุ่งกับทอดไข่ แซ่บๆ
แบ่งเป็นอย่างนี้ขอบคุณ ไม่หรอกเหรอ เป็ดปวดเป็ดละ น้ำใส่กูจังไงนะบ่นัว
อืม อ๋อ เทใส่เอา ก่อนที่ตก เทใส่ไม่ยาก
เพื่อบ่ได้มันสิเผ็ด จักหน่อย
สองเธอได้เหี่ย
ยายกอบก็สิให้บักลูกละเฮ็ดประกันเนาะ จึงเอาบัตรมันไป
ไม่ได้ป่ะ
กูนี่แหละเดา แล้วลูกกูก็ยังให้เอาประกันเนาะ มันวางแต่อีกระเทยอันมึงเอานั่นไปเขียนใหม่
พูดว่าไง
ลืมขอโทษบ่ว่าเถอะ
บ่ายเดียวแบบว่าไก่นอน มันจ้าง อัน ส่วนน้ำมันเฮ็ดอย่างนั้นบ่ได้ พี่แต่มันใส่วันที่ผิดตัวเนี่ยก็ได้หัว ก็บ่หายก็ได้แล้วเขาดีเลยล่ะ
มาให้บ้าที่เจ้าของผิดผิดนะ
บ่ไปทำอย่างนั้นกับว่าหายอยู่ล่ะ
กระเทยคือการที่ถือกันแต่
อืม
ไปตามว่านาอัน นอนแล้วไปยังไงนี่ ท่านยากก่อนมาบ่หวางสันมากูเลยว่า บอกเขามาพี่ อันนี้มันเนี่ย เอาไปทิมบ่มึงกินบ่ หมกปลา
ไปนี่ล่ะ
เดี๋ยว
แซ่บ เผ็ดเหงื่อแตก
ลูกแกงมันก็ยังตรงเลงก็พริก ลูกที่หอมสิเฮ็ดหยังกินแรงลาบหมูบ่ ย่างบ่หมูบด
ยัง
ลาบสด มันเน่า ที่หอมกูก็ซื้อละ มันยังก็
จะตำรถไงขนาดเจียวอะ
รถรถมีเบรกแล่นออกมาจากนี้ เดี๋ยวรถก็บ่ได้ซ่อม ทำงานเบิดงานก็บ่ได้ซ่อมรถ